Let's go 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 วันนี้ครับเหตุผลหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ผมตัดสินใจลงทุนในตลาดหุ้นครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมตลาดหุ้นถึงน่าลงทุนอยู่วันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรนะวันนี้กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเศรษฐกิจตอนนี้ครับหลายๆคนจะรู้สึกครับว่าโหเศรษฐกิจมันแบบย่ำแย่มากๆนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็รู้สึกว่าสภาพคล่องในด้านการเงินของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่คล่องตัวเอาซะเลยแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกต่อจากนี้ครับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นคือในสภาวะที่เศรษฐกิจแย่ในสายตาของใครหลายๆคนแต่ผมอยากบอกว่าในโลกหรือตลาดของการลงทุนครับมันสามารถทำเงินเป็นกอบเป็นกำได้ในทุกๆวันนี้ครับหนึ่งในตลาดนั้นเนี่ยที่ผมยังคงสนใจและลงทุนกับมันอยู่นั่นคือตลาดหุ้นนะครับเหตุผลที่สำคัญมากๆว่าทำไมผมถึงลงทุนในตลาดหุ้นนะถ้าเกิดว่าคุณติดตามข่าวนะคุณจะพบว่าไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศบ้านเราหรือประเทศในแถบข้างๆทั้งหลายทั้งปวงครับเขาต่างพิมพ์เงินเข้ามาครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าคุณวิเคราะห์ดีๆครับคุณจะพบว่าการพิมพ์เงินที่เกิดขึ้นครับมันไม่ได้ส่งเงินนั้นมาถึงประชาชนคนทั่วไปสักเท่าไหร่นึกออกไหมเพราะคุณจะเห็นว่าเฮ้ยตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือคนหลายๆคนเขาก็ยังคงได้รับผลกระทบจากสภาวะโควิดแสดงว่าการพิมพ์เงินที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ไหลเข้ามาถึงคนกลุ่มนั้นมันอาจจะเข้ามาเพียงบางส่วนแต่คำถามที่สำคัญคืออ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามันไหลมาบางส่วนแล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนล่ะวันนี้ครับผมกล้าพูดอย่างนี้ครับถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ลงทุนในตลาดทุนหรือตลาดทางด้านการเงินคุณจะพบเจอครับว่าเงินที่เขาอัดฉีดเข้ามาครับมันไหลเข้าไปสู่ในตลาดหุ้นมันไหลเข้าไปสู่ในตลาดการลงทุนประเภทอื่นๆแล้วหนึ่งในเหตุผลที่ผมลงทุนในตลาดหุ้นเพราะว่าเรื่องของสภาพคล่องครับสภาพคล่องมันค่อนข้างดีมากๆครับและที่สำคัญคือตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเกิดคุณสังเกตตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับยาวขึ้นมาเนี่ยมันเป็นตลาดที่เรียกได้ว่าเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าคุณจำเป็นที่ต้องลงทุนแต่ในตลาดหุ้นคุณสามารถลงทุนในหลากหลายตลาดได้เพราะผมเป็นคนหนึ่งเช่นเดียวกันครับที่เอาความรู้ในการลงทุนในด้านของตลาดหุ้นไปลงทุนในตลาดคริปโตแล้วก็ตลาด Forex ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับผมจะพูดถึงหุ้นห้าตัวนะครับที่แบบสมมุตินะครับถ้าคุณสามารถเลือกหุ้นห้าตัวนี้ได้จริงๆมันมีหุ้นในตลาดแบบ เจ็ดถึงแปดร้อย ตัวเลยนะซึ่งคุณสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันครับแต่เราจะให้คุณดูครับสักหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนมันเป็นยังไงกันบ้างเราลองมาดูกันนะครับอย่างที่คุณเห็นนะครับนี่คือกราฟแท่งเทียนครับของหุ้นที่ชื่อว่าชัยโยนะครับเราไม่ได้มาบอกใบ้หุ้นคุณนะครับแต่ว่าเราจะให้คุณได้เห็นครับว่าคุณสามารถสร้างผลตอบแทนเกิดขึ้นได้ในช่วงตั้งแต่โควิดหรือว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเอ่อมันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งศาสตร์ในทางเทคนิคนะมันมีหลากหลายวิธีในการทำกำไรมากๆแต่ในที่นี้นะครับต้องบอกเลยครับปกติผมลงทุนในหุ้นนะครับผมใช้ทั้งศาสตร์เทคนิคนะครับแล้วก็ศาสตร์ fundamental เข้ามาประกอบสมมุติว่าผมลงทุนในหุ้นตัวนี้อยู่นะและผมเริ่มถือหุ้นตัวนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะเวลาที่ผมจะตัดสินใจลงทุนนะครับสมมุติว่าภาพใหญ่เนี่ยผมจะเห็นว่านี่คุณจะเห็นชัดเจนนะว่าภาพของมันนะคือ กราฟมันขึ้นเรื่อยๆเนาะภาพรวมคือมันขึ้นเรื่อยๆแสดงว่ามันคือเทรนขาขึ้นเวลาที่คุณจะซื้อหุ้นนะครับให้คุณจดจำไว้ครับว่าคุณควรจะลงทุนนะครับในลักษณะที่กราฟมันขึ้นเพราะอย่าลืมครับว่าเมื่อกราฟมันขึ้นคุณซื้อในราคาที่ต่ำแล้วขายออกในราคาที่สูงจะทำให้คุณได้กำไรตรงจุดของเดือนมกราคมมกราคมปีที่แล้วสมมุติอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดผมมองนะครับจะเห็นว่าราคามันไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเวลาที่มันขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงแท่งเนี้ยครับตรงนี้คือจุดสูงสุดของมันคือ เจ็ดจุดสอง นะครับ เจ็ดจุดสอง ในที่นี้เนี่ยผมจะยังไม่ได้ซื้อนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่มันราคามันวิ่งไปเรื่อยๆผมจะยังไม่ซื้อผมจะรอให้ราคาย่อตัวลงมาก่อนนะครับถามว่าย่อตัวลงมาสักเท่าไหร่ด้วยปกติผมจะรอให้มันย่อตัวสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าราคาที่ย่อตัวตรงนี้ย่อลงมาขนาดไหนจากจุดนี้ครับลงมาถึงช่วงตรงนี้ครับคือประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาย่อลงมาถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแสดงว่าผมจะเริ่มโฟกัสหุ้นตัวนี้ครับตั้งแต่แถวๆตอนที่ ยี่สิบสาม มาก็คือแถวๆเดือนมีนาคมซึ่งมันเป็นช่วงที่แบบกำลังจะประกาศล็อกดาวน์พอดีนะครับถามว่าแล้วผมจะตัดสินใจซื้อหุ้นตัวนี้เมื่อไหร่ผมจะเริ่มซื้อหุ้นครับก็ต่อเมื่อครับกราฟมันเริ่มชันขึ้นครับมันเริ่มพุ่งสูงขึ้นจนกระทั่งแท่งของมันครับเป็นแท่งสีเขียวราคาของมันเริ่มสูงกว่าเส้น อี เอ็ม เอ นะครับถามว่าเส้น อี เอ็ม เอ คืออะไรคือเส้นสีส้มที่คุณเห็นอยู่ครับจะเห็นว่าราคามันลงมาต่ำตรงนี้ร่วงลงมา หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับอ่าจนตรงนี้ครับราคาทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ขึ้นไปอย่างชัดเจนนะครับเมื่อราคาทะลุครับผมจะเริ่มตัดสินใจซื้อครับแต่ผมจะยังไม่ซื้อนะแท่งนี้ผมจะรอให้แท่งมันจบก่อนแล้วผมไปซื้อในแท่งถัดไปสัญญาณมันมาวันที่ ยี่สิบ เมษายนแต่ผมจะซื้อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนราคาที่ผมจะเข้าซื้อนะครับคือราคาตรงนี้ครับให้คุณมาดูที่ตรงนี้ครับ มันจะมี O H L C O คือราคาเปิด H คือราคาสูงสุดของแท่งนั้นๆ L คือราคาที่ต่ำที่สุดของแท่งนั้นๆและ C คือราคาปิดของแท่งนั้นๆนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมจะเข้าที่ราคา O อยู่แล้วเวลาซื้อขายผมจะซื้อขายในราคาเปิดเสมอนะครับ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับราคาจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า บาทคุณจะเห็นชัดเจนนะว่าราคาตรงนี้นะครับมันจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า บาทนะครับผม สี่จุดเก้า บาทนี่คือราคาที่ผมเข้าซื้อแล้วถามว่าผมจะไปขายเมื่อไหร่เมื่อกี้ผมบอกว่าคิดแบบง่ายๆเลยนะครับผมเริ่มเข้าตอนที่ อี เอ็ม เอ ครับมันทะลุตัดขึ้นโอเคป่ะแล้วเทรนด์มันต้องเป็นขาขึ้นด้วยนะภาพใหญ่คือเทรนด์ขาขึ้นผมจะไปขายออกเมื่อกราฟแท่งเทียนครับ อี เอ็ม เอ มันตัดทะลุลงมานะครับจะเห็นว่าในในที่นี้ผมจะถือยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับเพราะยังไม่มี อี เอ็ม เอ ตัดลงมาอย่างชัดเจนนะครับแสดงว่าตั้งแต่ตอนนั้นนะครับซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด April ผมจะยังคงถือหุ้นตัวนี้จนถึงทุกวันนี้นะครับมาดูกันครับว่า ผมถือมันครับผมจะได้กำไรเท่าไหร่ ราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแสดงว่าถ้าคุณถือหุ้นชัยโยครับตั้งแต่ April ที่ผมว่าครับในระยะเวลายังไม่ถึงหนึ่งปีครับคุณจะได้กำไรถึง หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถือว่าสูงมากๆนะครับ ถือว่าสูงมากๆในระยะเวลา หนึ่ง ปีคุณได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้บอกว่านี่คือการลงทุนที่ดีที่สุด แต่เหตุผลหนึ่งที่ผมยังคงลงทุนในหุ้นเนี่ย เพราะว่าคุณจะสามารถเข้าใจเกี่ยวกับมุมมองของธุรกิจได้ คุณจะสามารถครับทำกำไรเป็นกอบเป็นกำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ อันนี้คือหุ้นตัวแรกครับ หุ้นตัวที่สองที่ผมอยากให้คุณดูครับ สมมุตินะครับ คุณตัดสินใจลงทุนในหุ้นตัวนี้ครับ เอ พี ครับ หุ้น เอ พี ครับ เช่นเดียวกันครับ คุณจะเห็นชัดเจนครับ โอ้ กราฟเนี่ยมันมันค่อนข้างเป็น cycle นะ มันเป็น cycle นะ มีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ผมจะเห็นชัดเจนอย่างหนึ่งครับ ว่าจากตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ถ้าคุณซูม กราฟมันเป็น cycle นะครับ มันเป็นคลื่น คลื่นนะครับ แล้วก็ไหลลงมาชัดเจนอย่างหนึ่งครับว่าจากจุดยอดสุดตรงนี้ครับร่วงลงมาถึงจุดล่างสุดครับ มันเท่าไหร่กันนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ โอ้ มันร่วงลงมาอีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน คล้ายๆหุ้นชัยโยเมื่อสักครู่เลยนะครับ คือมันร่วงลงมาแถวๆ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่าแล้วผมจะไปซื้อเมื่อไหร่ เหมือนเดิมครับ เมื่อกราฟแท่งเทียนครับ ทะลุ อี เอ็ม เอ ครับ ก็นี่ครับ สัญญาณซื้อมาตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าแท่งสีเขียวนี้ทะลุขึ้นไปนะครับ เหนือเส้นสีส้มแล้ว แล้วผมก็จะไปตัดสินใจซื้อตรงนี้ครับ ตัดสินใจซื้อตรงนี้เลยนะครับตัดสินใจซื้อตรงนี้ ราคาตรงนี้อยู่ที่ ห้าจุดห้า บาท สมมุติผมตัดสินใจซื้อโดยที่ผมไม่ขายเลยนะ เลือกแบบไม่ขายเลยนะครับ ห้าจุดห้า บาทเนี่ยผมถือตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ถือยาวไปเลยนะครับ แบบยังไม่ขายนะ ยังไม่รีบขายนะครับ เพราะผมเชื่อมั่นในหุ้นตัวนี้ครับ มันเป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับ จนถึงทุกวันนี้ครับ คุณจะได้กำไร สามสิบห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้แย่นะ เออ ไม่ถึงปีอ่ะ คือมันเริ่มเข้าซื้อแถวๆวันที่ วันที่หนึ่งเดือนจูน ก็ตีไปประมาณครึ่งปีนะครับ คุณจะได้กำไรมาประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้ หุ้นตัวถัดมาครับ ที่ผมอยากจะให้คุณดูครับ คือ Tisco ครับ คือ Tisco เราลองมาดูกันครับ เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์เดิม สมมุติว่าเราไม่ขายเลยนะ เรายังไม่ขายเลยนะ กราฟมันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ชัดเจนนะครับ เนี่ย มันขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง โอ้ ขึ้นมาแรงมากนะครับ จนกระทั่งจุดนี้คือจุดยอดนะครับ เรามาดูกันครับว่ามันจะย่อลงมาขนาดไหนนะครับ มันย่อตัวลงมาขนาดไหน มันย่อถึงตรงนี้เลยนะครับ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ผมก็จะตัดสินใจนะครับ รอครับ ผมจะรอ ผมจะเริ่มเข้าแถวๆนี้ครับ เส้น อี เอ็ม เอ ทะลุตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้า แต่มีโอกาสนะครับ การลงทุนในหุ้นมีโอกาสขาดทุน ราคาจะอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเจ็ดห้า ผมเข้าซื้อตรงนี้แล้วก็ยังไม่ขายนะครับ บางคนบอก อ้าว แล้วกราฟที่ลงอย่างนี้ไม่ตัดทะลุแล้วขายหรอผม สมมุติว่าในที่นี้มันมีหลากหลายเทคนิคอย่างที่ผมบอก แต่ในที่นี้ผมถือว่าผมยังไม่ขาย เพราะว่าราคามันร่วงลงมาเยอะมากๆนะครับ ถือยาวเลยครับ ถือยาวไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะกลายเป็นว่า ถ้าคุณถือตั้งแต่ตรงนี้คุณจะได้กำไร สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกครับ จังหวะตรงนี้พอมันย่อลง คุณอาจจะ อ้าว อี เอ็ม เอ มันทะลุ คุณอาจจะตัดขายไปก่อนก็ได้ แล้วก็รอให้ อี เอ็ม เอ พุ่งทะลุขึ้นมาอีกที ซึ่งถ้ารอ อี เอ็ม เอ พุ่งทะลุอีกที คุณจะเริ่มเข้าแถวๆวันที่ สิบเก้า October นะครับ สิบเก้า October คือตรงนี้นะครับ สัญญาณนะครับ แต่คุณจะตัดสินใจซื้อแถวๆ ยี่สิบหก ครับ แล้วคุณก็ถือยาวขึ้นมาเลยครับจะกลายเป็นคุณจะได้กำไรอยู่แถวๆ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถวๆ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำไรที่พอรับได้นะ ถือว่าพอรับได้นะครับ ไม่ได้แย่นะครับ สำหรับตลาดหุ้นนะ ซุปเปอร์ครับ หุ้นตัวถัดมาคือซุปเปอร์นะครับ คุณจะเห็นชัดเจนครับ โอ้ ราคาร่วงแรงมาก ผมเชื่อว่าหลายเปอร์เซ็นต์นะ จนกระทั่งลงมาถึงตำแหน่งนี้เนาะตำแหน่งนี้คือช่วงล็อกดาวน์โควิดผมรอเหมือนเดิมครับ ผมรอให้กราฟทะลุขึ้นนะครับในที่นี้สีเขียวทะลุขึ้นคือตรงนี้นะผมเริ่มเข้าซื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะเห็นว่าช่วงเข้าซื้อจะช่วงโซนเดียวกันทั้งนั้นเลยนะผมถือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับยาวขึ้นมาเลยนะครับมาดูกันครับว่าจะได้กำไรสักเท่าไหร่ปึ๊บจนถึงตรงนี้นะครับ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะหุ้นซูเปอร์เนี่ยคุณจะได้มา แปดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะหุ้นตัวสุดท้ายนะครับอันนี้ผมสุ่มให้คุณดูนะคือ เค ที ซี ครับ เค ที ซี ครับสมมุติช่วงล็อกดาวน์ของคุณอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าหุ้นขึ้น peak มาเรื่อยๆนะครับจนถึงตำแหน่งนี้เนาะแล้วก็ย่อลงมานะเราลองมาดูกันครับว่ามันย่อลงมาขนาดไหนนะครับมันย่อลงมาขนาดไหนนะครับ แถวๆนี้ แล้วก็ปรับตัวลงมานะครับถึงตรงนี้ครับเห็นว่าร่วงลงมาถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็อย่างที่ผมบอกครับผมจะเริ่มตัดสินใจเข้าซื้อครับเมื่อหุ้นแบบมันร่วงลงมาลักษณะนี้นะคำถามคือผมจะเริ่มตัดสินใจซื้อแถวๆไหนโดยทั่วไปนะครับ ผมพลิกขึ้นตรงนี้ครับแต่มันยังคงตัดย่อลงมาซึ่งเป็นไปได้ที่ตรงนี้ผมอาจจะต้องคัดลอสแต่ว่าลูปถัดมาเนี่ยผมจะเริ่มเข้าอย่างแน่นอนนะผมจะเริ่มเข้าอย่างแน่นอนบางคนก็อาจจะใช้ทฤษฎี trend line นะครับคุณตีเส้น trend line ลงมานะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วคุณก็เริ่มไปตัดเข้าแถวๆนี้ก็ได้อย่างที่บอกว่ามันมีหลากหลายเทคนิคแต่ในที่นี้ผมให้คุณดูเฉพาะส่วนของ อี เอ็ม เอ เนาะเป็นหนึ่งในเทคนิคนะครับซึ่งในที่นี้เราตัดขึ้นแถวๆนี้นะครับวันที่ สิบสี่ Sep แล้วคุณก็ไปเข้านะยี่สิบเอ็ด Sep นะครับถ้าสมมุติเราเริ่มถือตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด Sep อะไรจะเกิดขึ้นครับมาดูกันครับจนถึงทุกวันนี้จริงๆมันขึ้นไปถึงสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่ว่าถ้าคุณถือถึงตอนนี้นะคุณก็จะได้มา เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นึกออกปะแปลว่าจาก หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันย่อลงมาเหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือส่วนส่วนหนึ่งครับที่ผมอยากจะให้คุณได้เห็นกันครับของการลงทุนในตลาดหุ้นครับถ้าคุณเอาผลตอบแทนทั้งหมดครับมาลองคำนวณครับสมมุติว่าคุณมีเงินหนึ่งล้านบาทนะแล้วคุณกระจายในหุ้นแต่ละตัวครับตัวละ สองแสน บาทครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นตัวเลขนี้ครับเดี๋ยวเราลองมาคำนวณให้คุณได้เห็นกันเนาะอ่ะนี่ครับสมมุติว่าหุ้นตัวแรกเราบอกว่าเราถือ หุ้นชัยโยนะครับหุ้นตัวที่สองของเราครับคือหุ้น เอ พี ครับตัวที่สามของเราครับคือหุ้น Tisco แล้วกันครับตัวที่สี่ของเราครับคือหุ้น Super ครับ และตัวสุดท้ายครับคือหุ้น เค ที ซี สมมุติคุณถือแค่ห้าตัวนะเอาแค่ห้าตัวพอสมมุติว่าวันนี้คุณมีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทนะครับเดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันดูนะครับเงินหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วคุณตัดสินใจครับหนึ่งล้านบาทนี้กระจายไปกับการลงทุนตัวละ สองแสน บาทนะครับทุกตัวตัวละ สองแสน บาทอย่างที่บอกครับเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่ตะกี้คุณจะได้ครับเปอร์เซ็นต์ profit ที่คุณจะได้รับนะครับในหุ้นแต่ละตัวครับจะอยู่ที่อย่างชัยโยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าง เอ พี ครับ สามสิบห้าจุดเจ็ดแปด ครับจะเห็นว่ามีเยอะมีน้อยก็ค้าๆกันไปนะครับทิสโก้ครับคุณจะได้มา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็อย่างหุ้นซูเปอร์ครับคุณจะได้มา แปดสิบ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าสูงพอตัวนะครับสำหรับในช่วงแค่ปีเดียวนะครับ หุ้น เค ที ซี คุณจะถือได้ถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้แย่นะ จริงๆมันพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำนะครับ นี่คือกำไรที่จะเกิดขึ้นนะครับ นี่คือกำไรที่จะเกิดขึ้นก่อน โอเคไหมโอ้ จะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยกำไรหลักหมื่นหลักแสนก็มีกันหมดนะ แต่ว่าถ้าเราคิดยอดทั้งหมดนะครับ นี่คือตัวเลขทั้งหมดที่คุณจะพบเจอนะครับ ทุกตัวที่กำไรนะครับ เงินต้น หนึ่งล้านบาทของคุณนะครับ ภายใน หนึ่ง ปีครับ จะถูกเปลี่ยนกลายเป็น หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ถ้าคิดเป็นผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะเท่ากับว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นเนี่ย ถ้าคุณเลือกหุ้นถูกตัวนะ คุณสามารถทำกำไร แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆผมเชื่อครับว่ามันสามารถทำได้มากกว่านี้ด้วย มันอยู่ที่ว่าคุณเลือกหุ้นถูกตัวหรือเปล่า และนี่ถึงเป็นเหตุผลที่สำคัญมากๆครับ ทำไมครับ ผมถึงตัดสินใจลงทุนในตลาดหุ้น โอเคไหม วันนี้ครับ ผมอยากบอกพวกเราทุกคนอย่างนี้ครับ ว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่มีความรู้ในด้านการลงทุนเลย คุณเป็นคนหนึ่งครับที่คุณคิดว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะลงทุนในอะไร คุณอาจจะต้องครับพัฒนาความรู้ของคุณครับ ตัดสินใจครับที่จะเรียนครับ เรียนครับ อ่านหนังสือก็ได้ครับ หรือฟังคลิป YouTube ในช่องช่องนี้ก็ได้นะครับ มันจะทำให้คุณครับสามารถพัฒนาความรู้ครับ พัฒนา mindset ของคุณครับ ให้คุณสามารถเติบโตขึ้นมาได้ แล้วหนึ่งในความรู้ครับที่เรียกได้ว่าเป็นความรู้ที่มีมูลค่ามากๆ คือความรู้ในด้านการลงทุนครับ เพราะสิ่งสิ่งนี้ทำให้คุณครับไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงินได้ และผมกล้าพูดอย่างนี้ครับว่าถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะฝึกที่จะลงทุนในตลาดหุ้นครับ มันสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับคุณแบบเป็นกอบเป็นกำได้อย่างแน่นอนนะครับ อย่างเมื่อสักครู่คุณจะเห็นชัดเจนว่าผลตอบแทนตอน หนึ่ง ปีครับ สมมุติคุณซื้อหุ้น ห้า ตัวคุณจะได้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และนี่ยังไม่ได้นับพวกตลาดทองคำหรือตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับที่สามารถทำผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และแน่นอนสำหรับใครก็ตามครับที่คุณคิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้และคิดว่าคลิปคลิปนี้มันดีและมีประโยชน์นะฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับพิมพ์คอมเมนต์ไปจนถึงกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับลองเอาแนวคิดตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับในโลกแห่งการลงทุนครับมันมีโอกาสอยู่เสมอครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่นะที่เหลือไม่ต้องคิดอะไรแล้วลุยแม่งให้เต็มที่เลยผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรวันนี้ลาไปแค่นี้ก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปคลิปหน้าสวัสดีครับ